ปูไปรยา เปิดตัวว่าที่เจ้าบ่าวอายุห่าง สิบสอง ปีดีกรีไม่ธรรมดา ชี้พ่อป่วยทำบอลลูนหัวใจก็เป็นเขาที่ไปดูแลคนแรก ขึ้นแท่นเป็นว่าที่เจ้าสาวแล้วสำหรับซุปเปอร์สตาร์สาว ปูไปรยา หลังจากที่ถูกแฟนหนุ่มชาวต่างชาติดีกรีธุรกิจไฟแรง อายุห่าง สิบสอง ปีขอแต่งงานแล้วเป็นที่เรียบร้อยโดยพิธีวิวาห์จะถูกจัดขึ้นที่ลาวปลายปีนี้ ล่าสุดปูไปรยาเปิดตัวว่าที่เจ้าบ่าวครั้งแรก หลังไปออกรายการแฉของ มดดำคชาภา ช่วงก่อนจะเชิญปูมาพูดคุย ได้มีการเผยภาพแฟนหนุ่มชาวต่างชาติของสาวปู ที่ไปรอแฟนสาวถ่ายรายการด้วย ก่อนสาวปูจะเล่าว่าคุณแม่เจอก็บอกว่าน่าจะสเปคปู แต่เราก็บ่นแม่เหมือนกันว่าหาเองได้ตอนนั้นไม่มีใคร ไม่อยากมีเป็นช่วงก่อนโควิดด้วยก็ตัดใจไม่อยากมีใคร หลังจากนั้นก็ลองคุยกันตอนพ่อป่วยทำบอลลูนหัวใจ ก็เป็นเขาที่ไปดูแลคนแรก อะไรที่มันเป็นของเรามันก็หนีไม่พ้นอะไรที่มันเป็นของเรามันก็จะง่าย ไม่รู้เลยว่าคนนี้รวยสิ่งที่ประทับใจที่สุดคือคนที่รับฟังเราจริงๆ เป็นคนตั้งใจทำงานเขาเป็นคนไม่เล่นโซเชียลทำงานอย่างเดียว คนที่เขามีวินัยในการทำงานเท่ากับเรามันก็เลยเข้ากันได้ เพราะเป็นคนที่ทำงานหนักทั้งคู่ ที่ผ่านมาต้องอธิบายตลอดว่าทำไมต้องไปทำงาน แต่ตอนนี้ไม่ต้องอธิบายเลยเพราะทั้งคู่มองว่างานเป็นเรื่องสำคัญ เป็นคนแรกที่ไม่เล่นโซเชียลไม่ต้องแคร์เรื่องลงรูปคู่ อยากมีตัวตนแบบนิ่งๆจีบแบบเงียบๆแบบการรับฟังโทรคุย ขอบคุณที่มาจากไทยนิวออนไลน์ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ